อ่าโยมหมออ่าอ่าว่าไง
เจ้าค่ะเจ้าค่ะคือลืมบอกตอนสำคัญหลวงตาไป ว่าตอนที่ไปปฏิบัติธรรมที่ศาลน่ะนะเจ้าค่ะปฏิไปไปอยู่ได้สักสองสามครั้งอ่ะสองสามอาทิตย์ก็เจอหมอทักษพงศ์ เขาก็เข้ามาคุยกับโยมแล้วก็บอกว่าโยมอ่ะ มีพลังเยอะเก็บไว้ทำไมไม่รู้จักปล่อยออกไป ก็เลยคุยกับเขาแล้วพอคุยกับเขาก็เออเขาเขาก็เลยคุยกับเขาว่า เล่าเล่าให้เขาฟังเลยว่าปฏิบัติมายังไง ก็เลยสนทนาธรรมกันแล้วก็บอกเขาว่า เนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าไม่เคยเห็นความคิด ใครๆเขาเห็นความคิดกันทั้งนั้นแต่ ตัวโยมเองอ่ะไม่เคยเห็นความคิดว่าความคิดมันเป็นยังไงก็อยากรู้จักว่าความคิดมันเป็นยังไงเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไร นะคะเขาบอกว่ามันเป็นไรแล้วพอตอนสักประเดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ณรงค์ณรงค์ศักดิ์ก็เรียกเข้าห้อง ปฏิบัติปฏิบัติธรรมกัน
อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ก็คือหลวงตาเนี่ยนะ
อ้าวหลวงตาค่ะ
เออเออ เรียกเรียกหลวงตากันแล้วกันนะเรียกหลวงตากันแล้วกันอาจารย์ณรงค์ศักดิ์นี่ก็งง
ตอนตอนนั้นยังไม่ ตอนตอนตอนนั้นยังไม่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 เป็นหลวงตา
อ่าตอนนี้อ่าเออ เออเออเออ
ตอนนั้นยังไม่เป็นหลวงตายังเป็นฆราวาสอยู่
เออเออ
ก็
อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ก็คือหลวงตาเนี่ยอ่าจ้าจ้า
ก็ ค่ะหลวงตาก็เข้าห้องปฏิบัติธรรมกันก็ ตัวตัวโยมเองก็ก็คือไม่รู้จักก็ปฏิบัติสมาธิดูลมหายใจ ก็ อีกประเดี๋ยวหนึ่งหมอทางสมองเขาก็เดินมาเขาก็บอกว่า ดีแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยให้บริกรรมคำว่านะ ให้บริกรรมคำว่านะบริกรรมคำว่านะไปเรื่อยๆ ก็เออเขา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 บอกเราอย่างนี้เราก็ทำตามที่เขาบอก ก็ปฏิบัตินะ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  สัก พัก เอ๋หลวงตาเจ้าขา เห็นความคิด โอ้โห ปฏิบัติมาตั้งตั้งนานยังไม่เคยเห็นความคิดเลยก็ไปพอเห็นความคิดนี่โอ้ดีใจมากแทบจะกระโดดเลยเจ้าค่ะ ก็เลยพอหลังจากนั้นมา ธรรมของที่หลวงตาสอนก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ ก็แค่นี้แหละครับจะบอกว่า ปฏิบัติสมาธิ ไม่เห็นความคิดเพราะสมาธิมันกลบ ความคิดเรา จนกระทั่ง เราถูกดึงออก แล้วก็เลยถึงเห็นรู้จักว่าเออความคิดมันเป็นยังไง
อะไรอะไรมันมันกลบความคิดนะหมอ
ก็เลย
สมาธิกลบความคิดเหรอ
สมถะมันกลบความคิด
สมถะมันกลบความคิด
ใช่ไหม เจ้าค่ะคือมันมันมัน
มันมันมันเป็นยังไงหมอหมอต้องอธิบายตรงนี้สิ
มันคิดไม่เป็นเลย มันมันมันคือก็ก็ปฏิบัติสมาธิไปเรื่อยๆดูลมหายใจไปตลอดตลอดเลยนะเจ้าค่ะโอ้เป็นเป็นปีๆอ่ะตั้งหลายปีเลยเจ้าค่ะห้าหกปีอ่ะ กว่าจะมาเจอหลวงตา ก็ ก็ พอบริกรรม ไม่ไม่ไม่เคยบริกรรม
แล้วทำไมทำไม ทำไมสมาธิมันกบมองไม่เห็นความคิด
ก็คือมันจะเห็นแต่คือมันจะทำแต่สมาธิจิตมันก็สงบ แต่ไม่เห็นความคิด
คือมันเห็นแต่อารมณ์สมาธิใช่ไหม
อะไรนะเจ้าคะ
มันเห็นแต่อารมณ์สมาธิใช่ไหมโยมหมอ
อะไรนะเจ้าคะ
มันเห็นแต่อารมณ์สมาธิใช่ไหมจึงไม่เห็นความคิด
ไม่ไม่ตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเลยไม่รู้จักอะไร
ทำไม
ไม่รู้จักอารมณ์สมาธิไม่รู้จักอะไร
โยมหมอทำ โยมหมอทำสมาธิมาตั้งหลายปีทำไมไม่เห็นความคิด
คือ
ที่โยมหมอบอกว่าอารมณ์สมาธิไปกลบความคิดหมายถึงยังไง
ก็ก็ก็คือก็คือใครๆเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะสมาธิมันกลบความคิดตัวตัวโยมเองนี่ไม่รู้จักนะคะว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนี่ไม่รู้จักก็ฟังตามที่เขาว่ากันนะเขาว่ากันว่าอย่างนั้นเขาก็บอกที่ โยมอ่ะ ไม่เห็นความคิด เพราะ จิตมันสงบ กลบความคิด เขาว่ากันอย่างนี้ แล้วพอพอตั้งแต่นั้นมาโยมก็เห็นความคิด ก็เลยปฏิบัติ ว่า เออ ก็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 ปฏิบัติดูความคิดอ่ะก็เลยไปเห็นความคิดแล้วก็รู้เลยว่าความคิดเนี่ยมัน มันหายไปมันว่างมันอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ก้าวหน้ามาเรื่อยๆแต่
เออเดี๋ยวก่อนตรงนี้รอยต่อรอยต่อสำคัญมากเลยโยมหมอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโยมหมอ คือ
เจ้าค่ะ
โยมหมอบอกว่า ไอ้ไอ้คนอื่นเขาบอกว่าอารมณ์สมาธิมันมันมากลบความคิดหมดโยมหมอก็ปฏิบัติสมาธิมานานตั้งแต่เด็กอ่ะ เป็นสมาธิมาตั้งแต่เด็กเลยหมอเนี่ย
ค่ะ
ทำไมหมอจึงไม่เห็นขณะเป็นสมาธิแล้วเนี่ยโยมหมอเนี่ยได้สมาธิมาตั้งตั้งหลายครั้งแล้ว
เอ๊ะ โอ้ใช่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 
ไปฝึกจนเห็นพระพุทธรูปอยู่ในท้องจนเอาเข้าเอาออกได้ ต่อจากนั้นก็ไปฝึกดูเวทนาอีก
ค่ะ
แยกกายออกจากจิตใช่ไหมแยกกายแยกจิตออกจากกายได้
ค่ะ คือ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 จะเห็นจะเห็นว่าตัวเราไม่มีอ่ะ
เออตัวเราไม่มีคือเห็นตัวเราไม่มีไปก่อนแล้ว
เออ ค่ะ
แล้วก็โยมหมอก็มาแยกเวทนาออกจากจิตอีก
นี่มหาตา
แยกออกจากผู้รู้อีก
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
คือโยมหมอเนี่ยแยกกายจนมองไม่เห็นกายแล้วไม่เห็นมีเหลือกายแล้ว
ค่ะ
คือเนี่ยเอาโยมหมอเนี่ยพอดีมีคนฟังหลายคนหลวงตาจะค่อยๆทำสเต็ปค่อยๆช้าๆนะโยมหมอนะโยมหมอทบทวนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทำไมเนี่ยโยมหมอเนี่ยจึงละกายได้ก่อนทำอย่างไรจึงละกายได้ก่อนไม่ยึดถือกาย
ไม่ยึดถือกาย
เออทำไมโยมหมอเนี่ยจึงไม่ยึดถือกายเป็นตัวเป็นตนจึงละปล่อยวางกายได้นะเนี่ยเอาทีละขั้นทีละขั้นนะจะค่อยๆพูดอ่ะ ครั้งแรกอะโยมหมอบอกว่าปล่อยวางกายได้หมดไม่ไม่ยึดถือกายแล้วไม่เห็นกายเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย ทำไมโยมหมอเนี่ยจึงไม่ไม่เห็นกายเป็นตัวเป็นตน
ที่ อ๋อเวทนาเนี่ยคือ เอ่อมัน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 เป็นความรู้สึกเกิดดับเกิดดับเกิดดับตามตามผิวกายตามผิวกายก็ดูอย่างนี้ไปนะเจ้าค่ะดูตามผิวกายเนี่ยดูไปดูไปดูไปจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเกิดรู้สึกว่าเท้าเราเนี่ยไม่มีแล้วมันก็เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆขาก็ไม่มีขาไม่มีแล้วมันก็เลื่อนขึ้นมาถึงตัวขาตัวก็ไม่มีแล้วมันก็จบอยู่แค่นี้เขาเขาตีระฆังออกก็ถอนถอนถอนการปฏิบัติ แล้วครั้งครั้งต่อไปครั้งต่อไปอีกก็ปฏิบัติอีกปฏิบัติ ก็เห็นว่า โอ้ย ข้างในเราเนี่ยโกง ตัวเราเนี่ย มีแต่กรอบมีแต่กรอบตัวแต่ข้างในเนี่ยกลวง กลวงกลวงกลวงใสเลยกลวงใสเลย ก็ก็เห็นอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจอหลวงตา ไปหาหลวงตาได้สองสามครั้ง สองสามอาทิตย์นะเจ้าค่ะแล้วก็ถึงได้เจอหมอทัศพงศ์แล้วก็เล่าให้หมอทัศพงศ์ฟังว่าไม่เคยเห็นความคิด ปฏิบัติมาเนี่ยไม่เคยเห็นความคิดเลยโดยที่ใครๆเขาเห็นกันทั้งนั้นหมอทัศพงศ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็จะเห็น แล้วเขาก็สอนให้ปฏิบัติ บริกรรม คำว่านะ หลังจากที่จิตเราสงบแล้ว ดูลมหายใจจนจิตสงบแล้วพอบริกรรมคำว่านะไปสักพักนึงมันก็เห็นเลย เห็นว่าความคิดมีแฮะ เนี่ย ก็เลยเห็นความคิดรู้จักความคิดขึ้นมาพอรู้จักความคิดขึ้นมาก็ปฏิบัติกับหลวงตาต่อ แล้วก็เลยได้ปฏิบัติ ต่อไปได้
คือโยมโยมหมอทัศพงศ์ก็มาช่วยสอนที่ศาลใช่ไหม
ค่ะมาช่วยสอนที่ศาล
ใช่แล้วก็โยมหมอก็เห็นความคิดตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะแล้วมันก็เลยก้าวหน้าเลยรู้เลยปฏิบัติเป็นวิปัสสนาไปได้ได้เรื่อยๆเลยไงเจ้าค่ะ
อ๋อพอเห็นความคิดก็ก้าวหน้าขึ้นเป็นวิปัสสนาเลยละสมถะได้เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่มันก็เลย เลยเลยก้าวหน้าฟังอะไร แต่ก็ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะเจ้าค่ะคือคือตอนนั้นเนี่ยมันมันเหมือนคนโง่ไม่รู้จักอะไรเลย เป็นที่เราเนี่ย มันจะมาจาก จากประสบการณ์เกิดขึ้นก่อนแล้วถึงจะไปอ่านหนังสือแล้วหนังสือเขาจะบอกว่าเล่าว่าเออที่เราทำเขาหนังสือเขาก็จะบอกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็เลยบอกเอ๊ะมันก็เหมือนกับที่เราทำนี่นะอย่างตอนที่หลวงปู่ดูลท่านสอนวิธีดูจิตเจริญภาวนาเนี่ย โอ้โหท่าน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  ท่านเขียนว่า คือคนเราจะปฏิบัติธรรม มันจะต้องพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะแต่คนเราเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยเริ่มต้นปฏิบัติก็โอ้โหเต็มไปด้วยความอยากมันก็เลยไม่มีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้อง มันก็เลยเออน่าเบื่อไม่เห็นจะปฏิบัติแล้วไม่เห็นได้ได้เรื่องได้ราวเลยแต่ถ้าปฏิบัติด้วยการเจริญสติ สัมปชัญญะพร้อม เขาจะก้าวหน้าเอง เนี่ยคือคือคือ คือมันก็เป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ
เกิดถ้าปฏิบัติได้เริ่มต้นด้วยความอยากจะ ไม่ก้าวหน้าไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม
อะไร อะไรนะเจ้าค่ะ
ถ้าปฏิบัติด้วยความอยากก็คือไม่ก้าวหน้า แต่จะก้าวหน้าต้องปฏิบัติด้วยสติสัมปชัญญะไม่มีความอยาก
ใช่ใช่ มัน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 ไม่ คือคือโยม โยม โยมปฏิบัติตอนตอนตอนที่พอพอปฏิบัติเนี่ย ก็ มันมันมันก็ไม่เชิงว่ามีความอยากนะเจ้าค่ะมันก็คือคือเป็นคนที่อยากรู้ ว่า นรกสวรรค์เนี่ยมีจริงไหม แล้วก็พอปฏิบัติไปแล้วก็รู้ว่าเออ พระพุทธเจ้าเราเนี่ยมีมีจริงนะเนี่ย ก็เลย เราก็ปฏิบัติถูกนี่นะ พระก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสิก็ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ ก็ ก็ถูกต้อง ก็ก็ก็ไม่ใช่ปฏิบัติด้วยความอยาก
หมายถึงว่าโยโยมหมอเนี่ยเอาการปฏิบัติในใจเนี่ยไปเทียบเคียงกับคำสอนพุทธเจ้าตามที่เขาเอาหนังสือมาให้อ่าน
ค่ะใช่ใช่คือมันมันมัน
หนังสืออะไรอ่ะหนังสืออะไรที่เขามาให้อ่านนะ
มัน โอ้ยธรรมะง่ายๆเจ้าค่ะธรรมะง่ายๆเพื่อนก็เอามาให้อ่าน
อ๋อแล้วก็ว่าตรงกับคำสอนพระเจ้าก็เลยมั่นใจว่าพระพุทธเจ้ามีจริง
ค่ะ ใช่เราก็เลยรู้ว่าเออที่เราทำมาเนี่ยตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอนคือจะได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสาม
หมอหมอปฏิบัติจนได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่อ๋อ
โอ้ หลวงตาหลวงตาเจ้าขา
เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าสอนเลย
หลวงตาเจ้าขา ค่ะมันเหมือนน่ะมันเหมือนก็ก็เลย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 รู้ว่า สองพันกว่าปีมาเนี่ย ที่เราทำเนี่ยเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าสอนเมื่อสองพันกว่าปี ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้ามีจริงอะสิก็เลยตั้งใจปฏิบัติเนี่ยเจ้าค่ะ ว่าเออเราก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอน หลวงตาแล้วมันมันมันมีอยู่อยู่ตอนหนึ่งตอนที่ยังยังยังเริ่มต้นปฏิบัติน่ะปฏิบัติ ปฏิบัติดูลมหายใจสมาสมาธิเจ้านะเจ้าค่ะ ก็โอ้โหปฏิบัติไป ทำไมตัวเรามันแข็งเป็นไม้กระดานอย่างนี้อ่ะ โอ้มันแข็งแข็งแข็งแล้วก็ปวด ปวดจนทนไม่ไหวก็ต้องเลิก เลิกแล้วก็อีกพออีกสองสามวันก็ปฏิบัติใหม่ปฏิบัติก็จะเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหแข็งเหมือนไม้กระดานเลยนะเจ้าค่ะ ปวดจนจะทนไม่ไหวเลยก็เลยคิดว่า ฮะ ไม่ มัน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 น่า มันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ก็รู้ว่า เขาบอกกันในหนังสือตำราเขาพูดว่าการปฏิบัติธรรมอ่ะ ต้อง ตายไม่มีใครตายในการปฏิบัติธรรม ก็เลยผมรู้ว่าผมมันปวดปวด ปวดจนโอ้ทนทนไม่ไหวเลยนะเจ้าค่ะวันนั้นก็เลยคิดว่าเอาว่างวันเนี้ย จะไม่เลิก จะไปต่อ มันตายก็ให้มันรู้ว่ามันจะตายกับพวกปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะก็โอ้พอมันปวดนะเจ้าค่ะดูลมหายใจแล้ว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 มันก็รู้สึกมันปวดปวดมันกระดูกจะแตก โอ้ยปวดยัง ยังทนไม่ได้ก็ ก็ตั้งใจไม่เลิกแล้วขณะเดียวกัน ก็บอกว่า ก็ก็คิดถวายเป็นพระพุทธเป็นพุทธบูชา แล้วใจมันก็ท่องถวายเป็นพุทธบูชาถวายเป็นพุทธบูชาปรากฏว่า ถวายคำว่าถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย มันกลายเป็นว่า ถะถะถะ ถะถะถะถวายถวายไม่ไม่ สั้นลงคำคำว่าถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยมันสั้นลง จนกระทั่ง ก็ก็ดูต่อไปแล้วก็แล้วก็ ก็รู้นะคะครับว่ามัน เราพูดคำว่าถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยมันสั้นลงจนกระทั่งมันมาเหลือคำว่าถะถะแล้วก็เงียบ เงียบพอเงียบปั๊บ ความคิดไม่มีเลยพูดไม่ได้ละพูดไม่ได้ละแต่รู้ชัด รู้ชัดแต่ไม่มีความคิด เป็นอย่างนี้สักพักหนึ่ง แล้วก็ถอน เนี่ยค่ะตอนตอนเนี้ยเนี่ยมัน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 มีอย่างนี้ ตอนนั้นปฏิบัติเป็นใหม่ๆนะเจ้าค่ะเป็นใหม่ๆก่อนที่จะแยกกายแยกจิตแยกเวทนาดูความรู้สึกปวดที่หลัง
หมอหมอแยกกายแยกจิตแยกเวทนาออกจากกันได้หมดเลย
ค่ะแล้วต่อมาก็มาแยกกายแยกจิตแยกเวทนาได้หมด
ที่ตอนนี้สำคัญมากเลยโยมหมอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้สำคัญมากเลยมีคนมีคนนั่งฟังอยู่อย่างนี้หลายคน
มันแยก ค่ะ
อยากให้หมออธิบาย อธิบายขณะจิตที่แยกกาย ขณะจิตที่แยกเวทนาขณะจิตที่แยก กายออกจากจิตแยกเวทนาออกจากจิตหรือแยกจิตออกจากกายแยกจิตออกจากเวทนาเนี่ยมันมันหมอลองอธิบายอธิบายง่ายชัดๆสิ
เจ้าค่ะ ค่ะตอนตอนนั้นปวดปวด ปวดหลังเนี่ยปวดปวดปวดได้ตรงกระดูกทับเส้นตรง ตรงหลังตรงบั้นเอวนะเจ้าค่ะปวดจน โอ้โห ปวดจนคือขนาดไปทำกายภาพมามา ตลอดเลยก็ไม่หายไม่หายแล้วเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยที่เขาเป็นหมอรุ่นน้องเขาก็ปฏิบัติธรรมนะคะเขาก็มาอ้อนวอนว่า ให้ดูความรู้สึกปวดสิให้ดูความรู้สึกปวดให้ดูความรู้สึกปวด ก็เกรงใจเขาว่าเขาอุตส่าห์มาสอนเรา ก็เออเออเออเอาละวันเนี้ยตอนกลางวันเนี่ยกินข้าวเสร็จแล้วจะมานอน ดูความรู้สึกปวดซึ่งตอนนั้นปวดจนจะเดินไม่ไหวนะแต่ต้องไปทำงานนะเจ้าค่ะ เพราะคนไข้มันเยอะ ก็ นอนนอนแล้วก็ดูความรู้สึก ดูความรู้สึกปวดที่ กระดูกสันหลังที่เราปวด ก็ดูไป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 สัก แล้วก็จะมีสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามี คล้ายๆจะมีตัวเราอ่ะ มีผู้ยืน อยู่ข้างเตียง ที่เรานอนอยู่ ไอ้ตัวที่ยืนอยู่ข้างเตียงเนี่ยไม่มีความเจ็บปวดไม่มีอะไรเลยเขาเฉยๆที่เราปวดปวดแทบเป็นแทบตายเนี่ยแต่ไอ้ตัวที่มายืนอยู่ข้างเตียงเนี่ยไม่ปวด แล้วแล้วเราเราเราขณะที่เราเราเห็นเรารู้ว่ามีมีตัวที่มายืนอยู่ข้างเตียงเราไม่เขาไม่เจ็บไม่ปวด แล้ว กายเราที่มันปวดอยู่มันก็ไม่ปวด แล้วก็พอดีโทรศัพท์ดังพยาบาลตามว่าคนไข้เขาอยากอยากพบ เพราะเขาจะรีบกลับ ก็ เดินออกมาตรวจเขาพอตรวจคนไข้เสร็จก็เดินไปล้างมือ ล้างมือเสร็จก็กลับมานั่งที่โต๊ะเพราะ อ่างล้างมือเนี่ยจะอยู่ในห้องตรวจนะเจ้าค่ะ ก็ล้างมือเสร็จก็ใกล้ๆเดินสักสามสี่ก้าวเนี่ยก็เดินมานั่งที่โต๊ะคนไข้ออกไปแล้วเฮ้ย เราทำไมเราเดินได้สบายอย่างนี้ล่ะเมื่อกี้นี้เราปวดเราเดินแทบจะไม่ไหวเลย เอ๊ะก็ขยับไปขยับมามันก็ไม่ลุกมันก็ไม่ปวดเลยตั้งแต่นั้นน่ะหายปวดเป็นปลิดทิ้งเจ้าค่ะ ก็เลยรู้ว่าเออ ก็ก็ก็เป็นความรู้แบบโง่ๆของคนสมัยตอนตอนตอนนั้นที่ยังไม่ก้าวหน้าอะไรนะเจ้าค่ะที่ยังไม่ค่อยรู้จักอะไรอ่ะ ก็เพียงจะรู้ว่าเออ เรา หายปวดหลังแฮะ เราเดินได้ปกติ มันก็เป็นยารักษาโรคชนิดที่ว่า กินอะไรก็ไม่หายเท่าอย่างนี้เขาคือเขาหายขาดเลย หายขาดจากที่ ที่เขาเป็นอ่ะ ในชั่วชั่วไม่กี่นาทีเอง เนี่ยเจ้าค่ะ แล้วพอตอนหลังๆร่างกายมันสังขารมันสังขารร่างกายมันก็ ความเจ็บปวดมันก็ก้าวหน้าไอ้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 กระดูกมันก็ถูกเนื้อเยื่อ ให้พักมากขึ้นมากขึ้นก็ต้องไปทำผ่าตัดแล้วตอนทำผ่าตัดเสร็จ หมอเขาก็ หมอดมยาหมอผ่าตัด ก็คิดว่า หลังผ่าตัดเนี่ยคงจะปวดมาก ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องกลัวนะผมสั่งยาแก้ปวดให้เต็มที่เลยถ้าปวดเขาบอกพยาบาลเขา ปรากฏว่าไม่ปวดเลย จนออกจากโรงพยาบาลกลับบ้าน ไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดแม้แต่นิดเดียวมันไม่ปวดอ่ะไม่ปวดจนกระทั่งรองผู้อำนวยการ มาสัมภาษณ์ ว่าพี่ทำยังไงเป็นอะไรถึงไม่ปวดเลย คนอะไรอ่ะไม่ต้อง เขาบอกว่ามันไม่ปวดแล้วจะให้ปวดยังไงล่ะก็เป็นอย่างนี้ค่ะเจ้าค่ะ คือให้ดูความรู้
เข้าใจแล้ว เข้าใจเข้าใจขั้นตอนแล้วเออเออเออเข้าใจขั้นตอนแล้ว
ค่ะให้ดูความรู้สึก ดูความรู้สึกแล้วมันก็อนิจจังอ่ะ คือดูมัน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 ดูความรู้สึกแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆจางคายจางคายจนกระทั่งมันหายแต่มันจะเป็นหายในช่วง ไม่ถึงสองนาทีเลยนะเจ้าค่ะ คือตอนนั้นเป็นคนที่เรียกว่าโยมอ่ะ มีมีพลังอยู่ในตัวเยอะเหลือเกินมันก็เลยทำให้เราเนี่ยก้าวหน้า สามารถพิชิต ความเจ็บปวดได้เจ้าค่ะแล้วตั้งแต่นั้นมาชีวิตไม่เคยต้องกินยาพาราเลยแก้ปวดหัว พอรู้สึกปวดหัวปั๊บ ก็ดูมันอ่ะดูความรู้สึกปวดหัวประเดี๋ยวเขาก็หายปวดท้องเหรอ ก็ดูความรู้สึกปวดท้องแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หาย คือจะแล้วก็จะจะพอมันก็จะปวดเมื่อยหลังจะอะไรหลังก็ดูเขาอ่ะ ดูความความดูความรู้สึกปวด แล้วเขาก็ค่อยๆจางแล้วเขาก็หายไป ชีวิตก็มีความสุขอยู่ตรงเนี้ย ก็สบายดี
เออตอนนี้ก็คือขั้นตอนที่แยกกายแยกเวทนาออกจากจิต คือมันมีมันมีจิตเนี่ยเหมือนเป็นตัวเราอีกตัวหนึ่งไปยืนอยู่ข้างเตียง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่
มองดูตัวเราที่ที่
ใช่
เจ็บปวดเวทนาอยู่บนเตียง
ใช่
เลยหมอเลยแยกทีเดียวแยกแยกกายกับจิตออกแยกกายกับเวทนาออกจากจิตได้เลยเพราะว่าเวทนามันติดแค่มันติดอยู่แค่กายเข้าไปถึงจิต
ใช่ ค่ะ
เออ
เพราะจิตมันออกไปก่อน
พอจิตมันออกไปก่อนอ่านี่แหละจิตจิตหรือวิญญาณเนี่ยไอเนี้ยคือยังเป็นจิตหรือวิญญาณที่มันออกไปจากร่าง
จิตมันออกไปก่อน
ไปยืนข้างเตียงเลยเวทนามันติดแค่กายมันเข้าไปถึงจิตเอ้จริงๆเนี่ยตอนเนี้ย จะอธิบายตรงนี้ให้หมอหน่อยนึง
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปเข้าใจเป็นธรรมอันสุดท้ายที่ไปเชื่อมโยงกันกับที่หมอเป็นเข้าใจแล้วตรงนี้หมอจะเข้าใจเลยคือ
ค่ะ
ไอ้ วิญญาณเนี่ยจิตวิญญาณที่ออกไปออกไปออกจากร่างไปอยู่ข้างเตียงเนี่ยมันก็คือตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนคนตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนหมอเนี่ยตายแล้วขณะตายแล้วคนตายแล้วที่ยังไม่นิพพานน่ะมันก็มีจะมีตัวตนของเราเนี่ยออกจากร่างไปยืนข้างเตียงเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ไปดู
ค่ะใช่ใช่
ไปดูตัวเราเนี่ยที่นอนอยู่บนเตียงตาย
ใช่
ไปดูตัวเรานอนอยู่บนเตียงตายแล้วก็ไอ้เวทนาเนี่ยมันติดอยู่ที่กายตอนนี้
ใช่ ค่ะ
ไอ้ไอ้จิตหรือวิญญาณเนี่ยที่เป็นกายโปร่งแสงเนี่ย มันออกไปนอกร่างแล้วมันออกไปอยู่ข้างนอกไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นตัวกายโปร่งแสงเราก็คือจิตเนี่ยมันยังยึดถือจิต หรือวิญญาณเนี่ยหรือไอ้ผู้รู้เนี่ยเป็นตัวเป็นตนเป็นตัวเรา มันก็เลย ไอ้จิตที่ออกจากร่างไปอ่ะคือจิตดั้งเดิมมันออกไปนอกร่างแต่มันมีอวิชชาติดไปด้วยมันก็เลย
ค่ะ
ออกไปโดยมีตัวเราไปยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็มองดูกายเนื้อเราอ่ะที่ตาย คือกายหยาบอะขันธ์หน้าที่มันตายทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ขันธ์หน้าเนี่ยมันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันดับ มันดับไปหมดเลยตอนเนี้ย มันก็เลยมันดับไปจากจิตไอ้ไอ้จิตวิญญาณเนี่ยที่ออกจากร่างไปมันก็ตอนนั้นเนี่ยมันหมอเนี่ยมันคนตายแล้ว
ค่ะ
เออแต่มันยังไม่ตายมันก็เลยกลับมาเข้าร่างได้ แต่ถ้าออกจากร่างไปขาดเลยตอนนั้นเนี่ยก็คือตายเลยแต่ถ้าหมอตายตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้จิตวิญญาณของหมอเนี่ยหมอยังยึดเอาไอ้จิตดั้งเดิมแท้เนี่ย เป็นเราเป็นเป็นของเราอยู่ มันก็เลยกลายเป็นอวิชชาอยู่ในจิตเดิมแท้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ถ้าตายตอนนั้นน่ะมันจะมีตัวเรารูปร่างมันกายโปร่งแสงเนี่ยกระเด็นออกไปอยู่นอกร่างเราไปอยู่ข้างเตียงส่วนในกายเนื้อที่เป็นขันธ์หน้ากายหยาบเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นกายหยาบมันก็จะตายนอนตาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนเนี้ยหมอเลยแยก แยกจิตเดิมแท้ ออกจากเอ่อออกจากกายออกจากเวทนาได้แล้ว หรือว่า
ค่ะ
อยู่ในขั้นตอนที่หมอแยกจิตออกจาก กายออกจากเวทนาได้แล้ว เนี่ยเนี่ยขั้นตอนนี้ หมอเข้าใจเนาะตอนนี้หมอเข้าใจแล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทบทวนให้ฟังมาถึงปัจจุบันเพื่อให้เข้ากัน นะเพื่อโยมก็นั่งฟังนี้เข้าใจด้วย
ค่ะ